สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์นะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ อ่าวันนี้นะครับถึงแม้ฟุตบอลหลายๆลีกจะปิดฤดูกาลไปแล้วแต่ว่าวันนี้ก็มีอีก ประมาณสองลีกนะครับที่จะ ลงเตะกันในช่วงเกมสุดท้ายของฤดูกาลเหมือนกันแล้วก็จะมีอีกหลายๆลีกเลยแล้วก็มีฟุตบอลนัดชิงด้วยนะครับวันนี้จะมาเน้นที่ฟุตบอลนัดชิงเป็นหลักแล้วกันนะครับเป็นรายการสำคัญของทางอังกฤษแล้วก็เยอรมันนะครับผม อ่ะไปดูคู่แรกก่อนเลยก็เป็นบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับระหว่าง อ่าแมนซิตี้กับแมนยูนะครับในนัดชิงของศึก เอฟ เอ คัพนะครับ ก็จะเตะกัน ในเวลาสามทุ่มบ้านเรานะครับผมก็เตะกันที่เวมบลีย์นะครับ เกมนี้นะครับก็ อ่าแมนซิตี้ครับขาดแค่คนเดียวก็คือเอเดซอนที่เจ็บที่เบ้าตานะครับลงสนามไม่ได้แล้วก็แมนยูเนี่ยที่ขาดไปหลักๆมีสามคนตอนนี้ก็คือทาเรียมาลาเซียลุคชอแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่บาดเจ็บนะครับส่วนผลงานครับก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดปีนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับจบอันดับแปดซึ่งต่ำที่สุด ในประวัติศาสตร์ในรอบหลายๆปีเลยนะครับส่วน แมนซิตี้ครับก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ลุ้นดับเบิลแชมป์นะครับส่วนแมนยูก็ลุ้นแชมป์แรกของฤดูกาลนะครับผลงานต้องบอกว่าอ่าสวนทางกันมากๆนะครับแมนซิตี้นี่คือ ไร้เทียมทานมากๆนะครับชนะมาเจ็ดเกมรวดนะครับส่วนแมนยูไนเต็ด ก็เพิ่งจะมาฟื้นในช่วงหลังนะครับที่ชนะมาสองเกมติดต่อกันก็ถือว่าเป็น อ่า การเรียกฟอร์มได้ค่อนข้างดีก่อนจะถึงนัดชิงนะครับซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นบอลนัดชิงนะครับเตะนัดเดียวรู้ผลก็ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับก็ซิตี้อาจจะเหนือกว่าครับแต่ว่าก็ไม่ได้แน่เท่าไหร่เพราะว่า เกมนี้มันอาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับแต่ว่า ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ถ้ามองจากภาพรวมนะครับในเรื่องของ ศักยภาพนักเตะ ฟอร์มการเล่นความมั่นใจอะไรต่างๆต้องบอกว่าแมนซิตี้ค่อนข้างจะเหนือกว่าในหลายๆด้านเลยนะครับแล้วก็ สถิติที่ผ่านมานะครับการเจอกันปีนี้สองนัดเหย้าเยือนก็เป็นแมนซิตี้ที่ชนะได้ทั้งไปทั้งกลับในลีกแล้วก็นัดชิงเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เป็นแมนซิตี้ชนะมา สองหนึ่ง นะครับเพราะว่าเกมนี้ก็มองว่าซิตี้ยังเหนือกว่าค่อนข้างมากแต่ว่า ถ้ามองในเรื่องของกำแพงเนี่ยอาจจะสูงเกินไปเหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของแฮนดิแคป เขาให้แมนซิตี้เหนือกว่าถึง หนึ่งจุดห้า นะครับก็คือต้องชนะ ด้วยผลต่างสองประตูซึ่งผมคิดว่าอาจจะสูงเกินไปคือโอกาสยิงที่ซิตี้ยิงขาดมันมีอยู่แล้วแต่ว่า นี่ไม่เกมนัดชิงผมมองว่ามันน่าจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับน่าจะตึงพอสมควร ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยซิตี้อาจจะเป็นแชมป์แต่ว่าชนะวันนี้อาจจะไม่ขาดในช่วงเก้าสิบนาทีก็ให้อยู่รองที่แมนยูดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่ นัดชิงของเยอรมันกันบ้างนะครับเป็นฟุตบอล ดี เอฟ เอ โพคาวระหว่าง เลเวอร์คูเซ่นเจอกับไกเซอร์สลาวเทนนะครับก็คู่นี้ผมมองว่าส่วนตัวเนี่ยเรื่องของมาตรฐานทีมเรื่องของขุมกำลังนักเตะดีกรีต่างๆมันค่อนข้างจะหนีกันอยู่เยอะมากๆนะครับ เลเวอร์คูเซ่นเป็นทีมแชมป์บุนเดสลีกาแล้วก็ผลงานค่อนข้างดีนะครับส่วนไกเซอร์เนี่ยเป็นทีมจากลีกรองแล้วก็เป็นทีมกลางตารางด้วยต้องบอกเลยว่าเรื่องของมาตรฐานชื่อชั้นเนี่ยห่างกันเยอะมากๆนะครับ เลเวอร์คูเซ่นเพิ่งจะอกหักมาด้วยครับในนัดชิงยูโรปาลีกที่แพ้อตาลันตาและเป็นการแพ้นัดแรกของฤดูกาลด้วยผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะ เตรียมตัวมาดีนะครับแล้วก็น่าจะเน้นมากกว่าเดิมเพราะว่าเกมนี้ห้ามพลาดนะครับเจอกับงานที่ง่ายกว่านัดที่แล้วเพราะว่าเกมนี้เลเวอร์คูเซ่นน่าจะใส่ยับเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ไกเซอร์น่าจะต้านทานได้ยากนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย ก็มีเรื่องที่เสี่ยงอยู่เหมือนกันผมมองว่ากำแพงมันสูงนะครับซึ่งไกเซอร์ก็เป็นทีมที่อ่าโอเคเป็นรองเยอะแต่ผมมองว่าวันนี้เลเวอร์คูเซ่นจะยิงขาดไหมก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันแต่ผมมองว่าถ้าต้องเชียร์สักทีมผมว่ากัดฟันดีกว่าครับเชียร์ เลเวอร์คูเซ่นผมว่าชนะได้แต่ดูที่ว่าจะชนะถึงสามประตูหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผม สรุป สองคู่วันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์ก็จะมี อ่าเลเวอร์คูเซ่นครับถึงแม้จะแฮนดิแคปสูงแต่ว่าน่าต่อมากๆสวยคู่หนึ่งผมมองว่าแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับใน เอฟ เอ คัพนัดชิงผมมองว่าซิตี้โอกาสเป็นแชมป์สูงกว่าแต่ว่าการจะยิงขาดแบบทลายผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องยากก็ให้อยู่รองที่แมนยูดีกว่านะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ